สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมบิมมี่มังงะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่กับพัสดุชิ้นหนึ่งซึ่งส่งมาจาก สยามอินเตอร์ช็อปนั่นเองซึ่งพัสดุชิ้นนี้นะครับผม สั่งมาตั้งแต่25 ธันวาคมของปีที่แล้วนะครับเพิ่งจัดส่งเมื่อ 15 มกรานี้เอง ซึ่งเป็นเรื่องอะไรกันนั้นเราจะมาแกะพร้อมกันเลยนะครับก็มาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ผมแกะที่อยู่ออกนะครับเพื่อไม่ให้เห็นนะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมรอคอยมาเหมือนกันนะ เพราะแบบชอบมากอะเรื่องนี้ มาดูกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร น่าจะเห็นกันแล้วนะ ก็คือ My Hero Academia นั่นเองนะครับ แพ็คมาหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับของค่ายสยาม ไม่กักบับเบิ้ลเลยนะครับห่อมาโคตรหนา หนามากครับขอเวลาแกะนิดนึงนะครับ โปสการ์ด นี่เล่ม31นะครับเล่ม31ได้โปสการ์ดมานะครับ pre ไปผม pre ไปวันแรกเลยนะวันที่25วันนั้นคือเขาเปิดแล้วผมก็ pre เลย ผมกลัวจะไม่ทันนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมชอบมากเลย รูปเล่มก็โอเคนะครับสำหรับเล่มที่31แล้วก็โปสการ์ดนะครับ ส่วนนี้ เป็นนิยายนะครับเป็น The Movie 3 ตอนนี้ยังอยู่ในโรงนะเรื่องนี้ไปดูกันได้สนุกมาก นะครับ World Hero Mission ส่วนนี้เป็นการ์ดแถมมาสวยมากครับ โคตรสวยเลย ต้อง pre ก็ได้นะ ที่จริงผมก็อยากแกะเลยนะผมอยากเห็นโปสเตอร์ด้านในเหมือนกันแล้วก็เป็นนิยายเรื่องแรกที่ผมจะอ่านนะอันนี้ ก็อยากอ่านเหมือนกัน ก็ The Movie ผมมีนิยายทั้งทุกภาคนะนี่3ภาคมีหมดเลย ก็เป็นเรื่องโปรดของผมเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ My Hero Academia สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบการนำเสนอคลิปวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ